คนรู้จักเยอะค่ะ
อืม
แต่ถ้าเพื่อนจริงๆน้อย หนูกลัวคอมเมนต์คนที่ให้กำลังใจหนูไปเลยพี่
เหรอ
เพราะว่า
หนูเห็นว่าคนที่มาให้กำลังใจหนูวันเนี้ยเมื่อวานไปด่าหนูมา
ฮะ
อืม
ด้วยความที่คาแรกเตอร์ของหนูเป็นแบบนี้มั้งดูแล้วเหมือนกับต้องเป็นคนที่เพื่อนเยอะ
อืมค่ะ อืม
ปกติแล้วจริง ๆ เป็นคนเพื่อนเยอะไหมคะ?
คนรู้จักเยอะค่ะ
อืม
แต่ถ้าเพื่อนจริงๆน้อย
นับนิ้วได้
อา
นับนิ้วได้เลย
อืม
ค่ะ หนึ่งในนั้นต้องเป็นจ๊ะแน่นอน <laughs>
ใช่ค่ะ
<laughs> อยู่ในทุกช่วงของชีวิต
อยู่ในช่วงของชีวิตค่ะ
อืม อยู่แถวบ้านอีกต่างหาก
ใช่
อืม
ค่ะๆ
บ้านติดกันเลยค่ะ
ค่ะอะไรที่ทำให้จ๊ะเป็นเพื่อนที่สนิทกันได้มากขนาดนี้คะ?
อืม
คือถ้าสมมติว่าในวงการแล้วกันในวงการคือถ้าเป็นเพื่อนที่สนิทด้วยตั้งแต่เรียนนะจะเป็นปุ้ย
ค่ะ
ปุ้ยพันธิพาเอค่ะ
อืม
แต่กับจ๊ะเนี่ยมันเหมือนมันได้ร่วมอะไรกันมาณณช่วงเวลาที่รู้จักกันมาด้วยบ้านใกล้ด้วยอะไรด้วย
อือๆ ๆ ๆ
หนูไม่รู้หนูไปคลิกมันยังไงไม่รู้เลยแบบไม่ได้มีความรู้สึกที่จะต้องคลิก
อืม
เพราะเราก็แค่แบบ อ๋อ นักร้องจ๊ะคันหูนะตอนนั้นเราก็
อืมอืม
อาๆ
เรียกจ๊ะคันหูอะไรเงี้ยรู้สึกว่าก็แค่นั้น
ๆ ๆ
แล้วพอไปถ่าย เอ็ม วี ด้วยกัน คนที่เราไปทำงานด้วยเขาต้องสนิทกับเราอยู่แล้ว
เออ
ณหน้างานเขาต้องสนิท
อืม
แต่หลังจากนั้นมันก็มีการยับแยบแซวกันคุยกันมาเรื่อย จนได้มาร่วมคุกร่วมตารางค่ะตอนนั้น
อืม
ตอนนั้น
<chuckles> เหรอ
แม่มณีคดีแม่
อืม
อ๋อ
มณีนะตอนนั้นแม่มณี
อ๋อ อา ๆอืม
ๆ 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 ๆ
ก็คู่เลยพิธีกรคู่เอม
อ๋
อืม
จ้าแล้วก็ถามว่าเอ้ยซื้อบ้านอยู่ไหนเหรอเอามาดูตรงนี้สิมาซื้อด้วยกัน
อ
ก็ด้วยกันยาวมาเลยค่ะ
อืมอืม
อืม เอมเป็นคนที่มีกำแพงไหมคะกับคนที่จะเข้ามา?
มีค่ะ มีมากๆด้วย
อืม
แรกๆไม่มีเจอใครเขาเป็นคนดีหมดทุกคน
อืม
ทุกวันนี้ก็เป็นค่ะ ทุกวันนี้ก็เป็นว่าเจอใครคนดีไหมอ่ะสมมติหนูสนิทกับพี่ก๊อต
ค่ะ
อืม
มาก เจอพี่พี่พี่อ้อยมามึงพี่อ้อยเลิศ
อืม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยอันนี้บอกว่ามึงเขาเป็นคนไม่ดีนะ
อืม
อืม
สมมติเอาจริงๆแล้วไม่พูดตั้งแต่แรกอะ
อืม
แล้วเราแบบไอ้นี่เขาไปแล้วอะ
อา
อืม
เรารอแค่ว่าคนไม่ดีคนเนี้ยจะแทงเราตอนไหนแค่นั้นเองเลย
ๆ ๆ ๆ ๆ
ทุกวันที่หนูที่หนู
อืม
อืม
เจอ
อืม
มันก็เลยกลายเป็นว่าไม่เอาไม่กล้าบอกสนิทกับใครแล้วไม่ค่อยอยากจะเจอคนและอะไรอย่างเงี้ย
อื ม ค่ะ เลยดูเหมือนเป็นการป้องกันตัวเองด้วยส่วน
อืม
ใช่ค่ะ
หนึ่งนะคะเหมือนเป็นคนที่เอาหัวใจลงไปเล่นเยอะนะ
อืม
เยอะหมดเลย โค้ชโค้ชเคยเขาไม่ลงหนูลงหมดหนูลงทั้ง
เออ
<chuckles>
ตัวเลย
อืม
เพราะถ้าหนูจะคบใครสักคนหนึ่งเป็นเพื่อน
ค่ะ
หนูจะต้องแลกใจเลย
อืม
ใจแลกกันเลย
อืม
อย่ามากัก อย่ามากักเจ็ดสิบสามสิบห้าสิบห้าสิบไม่มี แ
อืม
ค่ะ
ต่หนูกับจ๊ะเนี่ยมากลายเป็นว่าเราคุยกันก่อน แล้วมีอะไรเคลียร์เลย
ประทับใจอะไรตัวจ๊ะที่สุด?
หนูว่ามันเป็นห่วงหนูมากเลย เป็นห่วงหนูมาก เป็นห่วงแบบ เป็นห่วงแล้วที่ชอบมันก็คือมันเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลาย
อืม
แล้วก็เฮไหนเฮนั่นถึงไหนถึงกัน
ค่ะ
ถึงไหนถึงกันเลย มันเจ็บหนูเจ็บหนูเจ็บมันเจ็บหรืออะไรอย่างเงี้ย คือคือได้หมดอย่างเรื่องหลายๆอย่างที่ผ่านมามันก็ทำให้รู้แล้วว่าแบบ
อืม อือ ๆ
โอเค หนูกลัวคอมเมนต์คนที่ให้กำลังใจหนูไปเลยพี่
เหรอ
เพราะว่า
หนูเห็นว่าคนที่มาให้กำลังใจหนูเนี่ยเมื่อวานไปด่าหนูมา
ฮะ
อืม
ทำ
เป็นเพื่อนใน Facebook หนู
อ้าว เหรอ เออ มันทำให้เรารู้สึก
อืม มันก็เลยแบบ
เข้าใจยากมากขึ้นไปเรื่อย
อืมก็เลยแบบ
ๆอีก เออ
เอ้า อันนี้ชมเมื่อวานยังด่าอยู่เลยอะ แล้วเราเห็นนะ เราสตันกับอีนี่ด่าแล้วนะอ๋อ
อืม
ก็คงจะไม่ชอบเรามั้ง
ค่ะ
อีกวันหนึ่งสู้ๆนะเว้ยมึง กูเป็นกำลังใจให้แบบ
อืม
อ๋อ โอเค
<chuckles> เข้าใจเลยว่าทำไมหนูต้องมีกำแพงที่สูงมาก
เอ
ๆจริงๆค่ะ
ออืม ซึ่งการอยู่ในวงการบันเทิง หรือการเข้ามาในวงการบันเทิง มันทำให้ตัวตนของเราเปลี่ยนไปไหม?
เปลี่ยนพี่
อืม
ไม่กล้าเลย ไม่กล้าที่จะแบบ ทุกวันเนี้ย คือเวลาไลฟ์สดเราก็ต้องเป็นตัวเอง
ค่ะ ๆ
ด่าคนนั้นคนนี้ แต่พอมันพอปิดไลฟ์ปุ๊บมันกลายเป็นแบบ โอ้ย ยังไงวะ
อืม
จริงๆเรายังไงกันแน่
อืม
แล้วถ้าสมมติเราวีดเหมือนแต่ก่อนล่ะ หรือถ้าเราไม่เลย say no เลยหรืออะไรอย่างเงี้ยมันยังทำได้อยู่ไหม
อืม
อืม
อ๋อ ตอนนี้คนเขาชอบแบบนี้
อืม
ก็ต้องทำแบบนี้
อืม
ค่ะ
คนเขา หนูไม่ได้เป็นคนนี้ที่คนดูชอบ หนูต้องทำในสิ่งที่คนดูชอบ หนูถึงจะต้องเป็นแบบที่เขาเห็น
ทุกคนคะ คุยอย่าง Proud เม้าท์อย่าง Pride ค่ะ
แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง ติดตามพวกเราด้วยนะคะ